มาเจอสูตรพี่ญาไม่ต้องพูดเยอะ
ว่าเดี๋ยวก่อน
นี่ครับ
พี่ญาต้องถามคนแพ็ค
อันนี้อะไร
ปลาร้าผัดสุกไหมเหรอ
นี่ไงนี่ไงกำลังชิมเนี่ย
เนี่ยกำลังชิมกำลังชิมมันเนี่ย
ยังไม่เคยชิมเลยครับ
เนี่ย
เพราะว่า เราเรายังไม่ได้บอกเขาว่าเขาแพ็คได้ไหม
พี่ญาพี่ญาพี่เอกพี่เอกเขากำลังชิมตัวเนี้ย ปลาร้าผัดสุก
ตัวไม่ล่าสุดเลย
โอ้ ใช่
พี่เอกชอบกินปลาร้า
จริงปะเนี่ย
จริง
ชิมก่อนเนี่ยพี่เอกเป็นคนที่บังคับพูดไม่ได้เลยนะ
ใช่
เดี๋ยวอร่อย ขึ้นดีครับ
กลิ่นเป็นไงกลิ่นกลิ่น
ดีครับ
หอมไหม
หอมมันมันมันไม่ มันไม่เหม็นอ่ะมันหอม
ไม่เผ็ด
แต่กลิ่นกลิ่นปลาร้า
แต่ถ้าเราอยากเผ็ดเราก็เติมพริกป่นลงไป
แต่มันพอดี
พอดีครับ ถ้าเผ็ดก็ใส่เยอะๆคลุกเยอะมันจะเค็มนิดนะคลุกเยอะต้องคลุกพอดีพอดี
แล้วแล้วเนื้อปลาร้าเป็นยังไง เคี้ยวแล้ว
มันเนียนมันเนียนมันเนียนมันมันไม่มีไม่มีเป็นก้อน
เอาชิมนะครับชิมนะครับชิมนะครับเอาเอาชิมเสร็จแล้วเหรอเนี่ยหมดแล้วเหรอโอ้โหตายแล้วเพื่อนๆดูดิ
วันที่สิบเอ็ด
ให้ชิม
เยอะๆเลย
หมดแล้วเนี่ย
ละเอียดมันละเอียดเพราะว่า
ครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาอยู่นั่นร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะเราดูกันนะฮะไป ไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ญากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เชาเชา
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
จะดังระเบิด
เพราะว่าเชาเชานี่มาแน่
แล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดังแน่นอน
เนี่ย
สวยอ่ะ ยิ้มยิ้มสวย พี่ญายกไปเขาไปแล้ว
คุยกับผู้จัดการโจ้นะ
ปีใหม่มาที่เรา
รอติดตามแม่รอติดตาม
ถ้ามีตรงนี้ได้ขายแล้วแหละ แล้วก็อะไรรู้เปล่า ถามว่าร้านอาหารมันเยอะไหม
ไม่สนใจ ไม่มีก๋วยเตี๋ยว บอกอยากไปมาทีแล้วหรือยังไม่ชิม แต่ลูกน้องบอกอร่อยอยู่แต่พี่ยาไม่ได้ชิมอ่ะ รอเลิกก่อนปีใหม่อ่ะพี่ญาที่นั่นอยู่ตลาด
คือต้องไปถามไก่โจ้เลย พี่ญาไม่ได้ หน้าที่จัดตลาด ใช่มีถามไก่โจ้เลยพี่ญาไม่ได้รู้เรื่อง
พี่ญาก็ไม่ได้ชิมเลย
พี่ญาไม่ได้เดี๋ยวนี้พี่ญาไม่ได้เป็นคนคัดอาหารเข้ามา
ถ้ายังไม่ได้คิด
ชิมฟรีนะครับ ปลาร้าผัดสุกอร่อยนะครับลูกค้าชิมแล้วเมื่อกี้สั่งไปห้าร้อยกระปุกเลยครับ
พี่ญาครับมีคนบอกว่าอยากสั่งสามร้อยกระปุกครับ
สามร้อยกระปุกให้
แบบแบบพระรสชาติครับแต่สั่งออนไลน์ครับตอนนี้
อ๋อรอ รอวันจันทร์ที่แปดไลฟ์สด ซื้อเลยหนูพิมพ์มาเลยว่า อยากได้สามร้อยกระปุกเดี๋ยวเราดูออเดอร์ให้นะร้านรถนะ หรือหนูโทรหาพี่ญาก็ได้นะแต่โทรหลังจากห้าโมงเย็นไปแล้วนะ ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เก้า แปด สอง ห้า สอง และพี่ญาจะแนะนำว่า ให้พิมพ์ยังไงวันจันทร์ถึงจะดูทีละสามร้อยกระปุก จะเสียค่าส่งแค่
พี่ญาเข้าไปถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
พี่เอกมาช้า
ถ่ายรูปเอาไปไหน
เข้าไป
ถ่ายข้างนอกก็ได้ถ่ายในได้ปะ
ก็เซลฟี่หรือว่าจะเซลฟี่ทำไงครับ
อยากถ่ายรูปด้วยค่ะ
ก็เซลฟี่ก็คือพี่เซลฟี่พี่หรือว่าพี่เข้าไปยืนก็ได้แล้วแต่ ยังไงงง
พี่ถ่ายให้ได้ได้ปะคะ
อ๋อ
ถ่าย
ใช่ผมถ่ายให้โอเค
เดี๋ยวขอ
แม่พี่ญายุ่ง
ปลาร้าเถ้าแก่กี้หามา มันคือสูตรพี่ญาไม่ต้องพูดเยอะ
ว่าเดี๋ยวก่อนพี่ญาต้องถามคนแพ็ค
นี่ครับ
อันนี้อะไร
ปลาร้าผัดสุกไหมเหรอ
นี่ไงนี่ไงกำลังชิมอยู่
นี่กำลังชิมกำลังชิมเนี่ย
ไม่เคยกินไม่เคยชิมเลยครับ
เนี่ย
เพราะว่า
ยังไง
เราเรายังไม่ได้บอกเขาว่าเขาแพ็คได้ไหม
พี่ญาพี่ญาพี่เอกพี่เอกเขากำลังชิมตัวเนี้ย ปลาร้าผัดสุก
มันมันตัวไหม้ล่าสุดเลย
โอ้
ใช่
พี่เอกชอบกินปลาร้า
จริงปะเนี่ย
จริง
ชิมก่อนเนี่ยเนี่ยพี่เอกอะเป็นคนที่บังคับพูดไม่ได้เลยนะ
ใช่
อืมเดี๋ยวอร่อย ขึ้นดีครับ
กลิ่นเป็นไงกลิ่นกลิ่น
ขึ้นดีครับ
หอมไหม
กลิ่นหอมไหม
หอมมันมันมันไม่
เผ็ดไหม
มันไม่เหม็นอ่ะมันหอมไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
แต่กลิ่นกลิ่นปลาร้าถึงไหม
แต่ถ้าเราอยากเผ็ดเราก็เติมพริกป่นลงไป
ก็จะ
แต่มันพอดีแล้ว
ก็เดียว ถ้าเผ็ดก็ใส่เยอะๆคลุกเยอะแต่จะเค็มนิดนะคลุกเยอะต้องคลุกพอดีพอดีครับ
แล้วแล้วเนื้อปลาร้าเป็นยังไง เคี้ยวแล้วเคี้ยวแล้ว
มันเนียนมันเนียนมันเนียนมัน มันไม่มีมันไม่มีเป็นก้อนไม่
เอาชิมนะครับชิมนะครับชิมนะครับเอาเอาชิมเสร็จแล้วเหรอเนี่ยหมดแล้วเหรอ
เปิดวันสุดท้ายนะวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม
โอ้โหตายแล้วเพื่อนๆดูดิ
วันที่สิบเอ็ดนี้มากันเยอะๆเลยนะเพราะ
ให้ชิมเนี่ย หมดแล้วเนี่ย
มันละเอียดมันละเอียดเพราะว่า
ว่า คือมีอะไรที่แบบว่ามัน
มันใช้เครื่องกวน
แต่ว่าพี่ญาไม่อยาก
มันใช้เครื่อง
สุดท้าย เพราะวันที่สิบสองถึงวันที่สิบห้าเราหยุด
เพราะมีมีคนถามมาเยอะเลยครับว่าหยุดวัน
ใช่
เขาเรียกว่า
ไหนบ้างอะไรเงี้ย
หยุดวันที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เป็นเหมือนปลาร้ากวน ใช่มันจะเป็น
บังเหรอ
มันจะ
เปิดสิบเจ็ด เปิดสิบเจ็ดสิบหกก็หยุด
ทำไมถึงต้อง
<laughs> เนี่ยครับชิมต่อเพื่อน
หกวันเลยนะ
อ่าทำไมถึงสามสี่ชั่วโมงใช่ไหมเพราะว่าเราต้องฆ่าเชื้อออกให้หมดเลยมันถึงจะเก็บได้นานตัวเนี้ยเก็บได้ประมาณหกถึงหนึ่งปี
เนี่ยเพื่อนแปลว่าอร่อยจริงเพื่อนชามชามที่สองมาแล้วเนี่ยชามสองมาแล้ว
พี่ยาได้ว่าหกถึงหนึ่งปีนะ
ได้ได้
เพราะว่าเพราะว่าไอตัวปลาร้าเนี่ย
เฮ้ยปีหนึ่งเยอะไปหกเดือนพอ หกเดือนหกเดือนพอ
หกถึงหนึ่งปีตัวนี้
ไม่เอาดิ
เปิดฝามาหนึ่งชั่วโมงหมดเพื่อนๆ
จะเก็บไว้ทำไมทั้งปีหนึ่ง
เออเขาซื้อไปกินเนาะเขาซื้อไปเก็บ
เออ
เออไปกิน
เปิดฝามาเปิดฝามาหนึ่งชั่วโมงหมด
ยิ่งยิ่งนานยิ่งแพงไม่ใช่ครับ
อ่า
แต่ห้ามเปิดฝาเปิดฝามาหนึ่งชั่วโมงหมด
ได้ได้
แต่ปลาร้ามันเก็บได้อยู่แล้วครับเพราะว่าปลาร้ามันยังไงก็หมักไง
อ่าเก็บได้
ใช่มันหมัก
อืมของว่า
ยิ่งหมักยิ่งยิ่งเข้าเนื้อยิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เนี่ย
เขาบอกว่ากินฟรีใช่ป่ะ
ใช่
มีข้อแม้ห้ามเปิดฝาเพื่อนๆอ่ากาวเอ็มนะครับเพื่อนๆอ่า
ผมกาวอิ่มเลยอ่ะ
ถ้าเอาไว้ในตู้เย็นมันมันก็จะทำให้อายุนานขึ้นไปอีก ใช่ แต่ว่าเปิดมาปุ๊บอาทิตย์เดียวก็หมดแล้วนะไม่ถึงนะ
วันเดียวชั่วโมงชั่วโมงเดียวมั้ง
ไม่ถึงมันกินเพลินอ่ะ
เนี่ยจานสองแล้วเนี่ยจานสองแล้วเนี่ย
มันกินเพลิน จะบอกแม่ให้
มีคนคอมเมนต์ว่าพี่เอกไม่ได้กินข้าวเที่ยงแล้วครับ
พี่เอกพูดบ้าง
มันกินอย่าง
ไป
<laughs>
โอ้ย
พูดเลย
ก็บอกกินฟรี
กินฟรีก็พูดมั่ง
ก็บอกว่าให้พูดบ้าง
อ๋อ
อ๋อ
กินฟรีทำปากให้มันมีประโยชน์
<laughs>
กินฟรีแล้วมีประโยชน์ปากกับพูดมา
อร่อยไหมเนี่ย
ผมไม่ให้กินข้าวก็ไม่ให้พูดหรอกกินข้าวครับ
โอ้
โอ้
ย
ย
ม่อมแม่ก่อนไหม
งั้นเก็บตังค์อะเก็บตังค์ถ้าไม่พูดอะ
โอ้ย ลูกหม่อมลูกหม่อม
อร่อย
เออ
เออ
ลูกหม่อมหม่อมอะไร
มันเหยิน
มอมเลย แกงตัวเองแล้วเนี่ยอร่อยจริงปะเนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์นะ
อร่อย
อร่อยจริงเปล่า
ว่าจะไปขายมั้ง
เอาไปดิเอาไปดิไปดิ
นั่งไลฟ์สดขายเรื่องมั้ง
ไปดิอร่อย
ใช่
ผมไลฟ์สด
เฮ้ยพี่เอกพี่เอกขายกระปุกละห้าสิบมานี่กล้องอยู่ไหน
เออ
เอาตรงนี้
ลูกค้า ไม่มีเปิดรหัสอยู่
ไม่ใช่ อยู่ที่ไหน
ใช่มีเปิดรหัสให้
เครื่องพี่เอกนี่เหรอ โอ้เอาดิพี่เอกมาเร็วจังไรขายช่วยเร็ว
ไม่ไหลหรอ
ใช่
เออไล่เลยพี่เอก
ไลดูดเลย
ไหลไหลเลยนะ
เนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่ลูกค้า
นี่เถ้าแก่กี้มี
พิมพ์ทิ้งไว้เลยคนไหนอยากได้นะพริกกระปุก
ผมยังไม่ได้ไหลเลยพี่ยา
อ่าไม่ได้ไลฟ์
อ้าว
ที่ไลฟ์วีโอครับ
อ่าตั้งใหม่เร็วเลยจะขายช่วยเร็ว
พี่เอกลองไลฟ์ดิเอาแต่น้ำพริกตัวเนี้ยลองไลฟ์ดิ ลองไลฟ์สดขายดิ
แล้วก็แล้วก็ไปแล้วผมยังผมไม่ผมไม่เปิดระบบนะผมเอาแค่
เอาแค่ร้อยกระปุกร้อยกระปุก
เอาไปจดไว้ เอาแค่จดไว้เลย
เอาละเช็คก่อนเช็คก่อน
เอาแค่ร้อยคน
จดไว้ผม
สิบคนก็หมดแล้วนะคนละสิบสิบสิบ
คือตอนนี้มันยังเป็นระบบมืออยู่พี่เอก
อ๋อ
แมนนวลแมนนวล
ระบบดูดดูจากเมีย
มีมีมีครับแต่ว่ามันอยู่บ้าน
แต่ว่าไม่ได้เอามาไงไม่ได้เอาเครื่องบินมา
เครื่องปริ้นไม่ได้เอามาแล้วไม่เอามาผมมีระบบตู้ผมมีหมดแล้ว
ทีหลังก็มาต่อไวไฟดิ
อ่าโอเคทำไปก่อนทำไปก่อนไม่ต้องรอพร้อมหรอก
เมื่อก่อนพี่ยาก็ส่งอย่างเงี้ยแหละออนไลน์นั่งเขียนหน้าซอง วันหนึ่งเป็นร้อยกล่องเราก็นั่งเขียนนะสองคนใหญ่หนิง ตายเลยแล้วก็ เราก็
เอาเฉพาะตัวนี้อย่างเดียวนะ
ทุกคนทุกคนก่อนฟังมันต้องผ่านอย่างนี้มาก่อน
เอาเฉพาะตัวนี้อย่างเดียวนะ
นี่ก็เขียน
เอาตัวนี้ตัวเดียว
เฮ้ยตัวเดียวนะ
เอาตัวเดียวเลย
เอาเรื่องอะไรครับ
ปลาร้าผัด
ปลาร้าผัดสุก ตัวพี่เอกชอบเนี่ย
ที่ฟังเติมกันมานะ สวยนะ แล้วจะยังไง
แล้วมันมีแต่